สวัสดีค่ะ
สบายดี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สปป.ลาวนะคะ อยู่กับพี่สมฮักค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนสวนนี้นะคะ สวนนี้ชื่อว่าสวนอะไรคะ
สวนทุเรียนหมอนทองสมฮักบาเจียง
สวนทุเรียนหมอนทองสมฮักบาเจียงนะคะ
แมน
ก็ความเป็นมายังไงคะสวนนี้
เมื่อก่อนในสวนตัวนี้เราคิดว่าจะปลูกยางเมื่อก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็ราคามันก็ดี แต่ว่ายางเราก็อยากปลูกทุเรียน เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันเป็นพืชที่ปลูกยาก คนก็ทำยากผมก็เลยมาปลูกตรงนี้
อยากท้าทายกับอะไรใหม่ๆ
ท้าทายแม่นแม่นแม่นก็เลยว่ามาปลูก ปลูกปีแรกก็ตาย ตายให้กัน ตายหลาย
ปลูกยาก
แม่นปลูกยากแล้วก็ปลูกสาบตลอด
ตายแล้วก็ปลูกแก้
แม่น
ใช้เวลานานไหมคะ กว่ากว่ากว่าที่แบบว่าต้นทุเรียนที่เราปลูกเนี่ยจะรอด
ก็ ก็สำคัญในเฮาปลูกนี่ก็มันสิรอดเนี่ยก็ย้อนเฮาใส่ใจนำแน่เบิ่งดูแลใกล้ชิดมันตลอด
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่อันนี้คันเราปลูกแบบลักษณะว่าแบบปลูกไปแล้วไปเฮาบ่เอาใจใส่มันเนี่ยมันก็จะตาย
ค่ะ
ทุเรียนนี่มันจะเป็นพืชที่อ่อนแอคันเฮาเอาใจใส่มันนี่มันก็สิโอเค
แต่ก่อนนี่รดน้ำระบบน้ำก็
ไว้ไง ระบบ
ยังไม่มี
แม่นระบบน้ำเมื่อแต่ก่อนนี่เฮายังมีน้ำแค่สองบ่อ
อ
แม่เฮาใส่แบบว่าดูจากบาดาลมาก็ปล่อยเลยไปสปริงเกอร์เลย
ืม
มันก็เฮ็ดให้การนั้นนั้นเวลาของเฮาอะนะช้าหลายเพื่อสิฮอดรอบใหม่นี่
อืม ค่ะ
บางเขื่อนโซนอื่นมันก็บ่ได้กิน
ก็ทุกอย่างก็ยังไม่ค่อยมีระบบเท่าไหร่ก็คือทำทำไปก่อน
แม่น แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่ทันรู้เฮาก็อยากเรียนรู้ไปนำหลังจากนั้นมาต้นมันใหญ่ขึ้นมันก็ต้องการน้ำหลายเฮาก็ได้มาเจาะมาน้ำบาดาลเพิ่มอีก
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นแปดบ่อ
อ๋อ
เป็นแปดบ่อแล้วก็มีมีขุดบ่ออีกบ่อปูผ้าน้ำเพื่อรองรับปีต่อไป
ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทุเรียนแล้วก็ไม่ได้ยังมีอาชีพหลักอยู่
แม่นแม่นยังทำงานบริษัทอยู่
ค่ะ ตอนนั้นก็คือทำเสริมๆปลูกทุเรียนเพื่อเสริมรองรับจากอาชีพหลักหลังเลิกงาน
แม่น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  แม่น แม่นปัจจุบันนี้ก็แม่เฮาได้ได้ลาออกจากงานแล้วมาเอากับสวนเฮาเต็มรูปแบบ
ค่ะ
อ่า
สอบถามนะคะว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนคะ ก่อนที่อยากจะมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเองเนี่ย
แต่ก่อนเราเห็นน่ะนั่นสวนหลายคนเนาะที่เขาปลูกมาเขาก็มักกินแน่ ไปซื้อเขาก็แพงก็เลยว่าจะคิดอยากปลูกก็เลยว่าอ่ะไปหาเบิ่งดินเบิ่งหยังอะนะ
ค่ะ
ได้ดินมาเขาก็ว่าปลูกยางสิดีกว่าปลูกทุเรียน เพราะว่าเขาบ่บ่คิดว่าตลาดว่าเรื่องตลาดเนาะเขาก่อนสิปลูกทุเรียนเขาให้หาตลาดก่อนเขาก็เลยบ่ได้หาตลาดปลูกไปเลย มีบ่มีก็อย่ามาสุดท้ายมันก็ ผลตอบรับมันก็ดีนะเฮาเฮาเฮ็ดก่อนหมู่มันซะปลูกก่อนหมู่ มันก็
ก็คือในในพื้นที่ตรงนี้สวนนี้เป็นสวนแรกที่ เริ่มปลูกก่อนที่อื่นแล้วก็ให้ผลผลิตก่อนที่อื่น
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่นแต่ว่าสวนอื่นเขาก็ปลูกคือกันแต่ว่า
ค่ะ
อ่ามันจะไกลเป็นปากซ่องเป็นอะไรระดับน้ำทะเลมันจะแตกต่างกันต่างจากอะไร
ค่ะก็คือสวนอื่นเขาก็ปลูกแต่ว่าผลผลิตเขาก็ไม่ดีขนาดนี้ไม่ไม่คุณภาพขนาดนี้ใช่ไหมคะแล้วปัจจุบันต้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้ต้นนี้อายุเท่าไหร่คะ
แม่นแม่น แม่นแม่น ต้นนี้อายุเจ็ดปี
เจ็ดปี
เจ็ดปี
ให้ผลผลิตปีที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
เป็นปีที่สอง
ปีที่สอง
แมน
โอ้โหนี่ถือว่าดกมากเลยนะคะ
แมน
ลูกดกมากเลย
ปีนี้อากาศร้อน
อากาศร้อน
แรงมาก
ทำยาก
ยังทำยากยังขนาดนี้ครับยังได้ขนาดนี้คือถือว่าดีแล้ว
ค่ะ ทุกอย่างก็อยู่ที่การดูแลใส่ใจด้วยนะคะส่วนปัจจัยการผลิตก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วก็การเทคนิคการดูแลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ
ดูแลแมนแมน แมนแมน แมนแมน
ค่ะ
มันก็ดีใจแล้วเขาเห็นมันออกมาสิแล้วลูกค้ามาหรือว่าเพิ่นมาเห็นนะมันก็ เฮ็ดให้เฮาว่ามีมีความมีกำลังใจเนาะในการพัฒนาต่ออีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาเห็นว่าโอ้เฮ็ดได้ผลเนาะ เห็นแหละเขาซื้อผลิตภัณฑ์เฮาไปเขาก็ ว่าเฮานี่ได้รับประสบผลสำเร็จจากที่เฮาเฮ็ดมานี่ลูกค้าก็ดีใจนะ
ก็คือผลผลิตนี่ก็เพิ่มขึ้นทุกปี
แม่นแม่นเพิ่มขึ้นทุกปี
ทุกปี แต่ว่าสวนของพี่สมฮักนะคะจะไม่ได้ตัดทีเดียวนะคะก็คือถ้ามีลูกค้าเข้ามาถึงจะทยอยตัดให้ก็คือที่นี่
แม่นตัด ตัดแก่
ตัดแก่การันตีว่าตัดแก่แน่นอนนะคะแล้วก็เรื่องคุณภาพของเนื้อสีนี่สุดยอดมากเลยนะคะท่านไหนที่ยังไม่มาก็ต้องมาลองด้วยตัวเองนะคะ
แม่น แม่น ครับ แม่น
แล้วทั้งหมดเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่คะกี่เฮกตาร์คะ
อ่าพื้นที่ของเราทั้งหมดมีห้าเฮกตาร์ถ้าคิดเป็นอ่าไร่ก็ประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่ก็
หก หกจุดสองไร่ต่อหนึ่งเฮกตาร์
หนึ่งเฮกตาร์เท่ากับหกจุดสอง
หก
ไร่นะคะก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะให้ผลผลิตแทบจะทุกต้นแล้ว
แมน แมนแมน
ส่วนต้นไหนที่ตายไปก็ปลูก
ปลูกสาบปลูกสาบปลูกแซมใหม่
แซมใหม่ปลูกแซมใหม่นะคะ
ครับ
โซนนี้ทุเรียนเจ็ดปีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามากรีดกันสดๆบนต้นเลยนะคะจะรู้ว่าแก่จริงหรือเปล่านะคะ อันนี้หมอนทองใช่ไหมคะ
แม่นแมนหมอนทอง
หมอนทอง นี่ โอ้โห นี่สีเนื้อนี่แบบว่า เหลืองมากๆเลยนะคะ เปลือกบางมาก อืม อันนี้คือเก็บแก่จริงนะคะ ลูกนี้ประมาณกี่โลคะเนี่ย
ก็ประมาณสี่โล
สี่โลอ๋อ
แม่นสี่โล
นี่ก็คือเนื้อล้วนๆเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกบางมาก นี่ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเวลาที่ลูกค้ามาเนี่ย ลูกค้าถึงติดใจ เพราะว่าซื้อไปแล้วก็คือคุ้มมาก เปลือกบางมากนะคะ ที่นี่นะคะ มีทุเรียนกี่รุ่นคะ หมายถึงว่าเอ่อมี
สายพันธุ์ใช่ไหม
กี่ ใช่ใช่ค่ะ มีกี่สายพันธุ์คะ
ทุเรียน ลักๆนี่หลายกว่าหมู่แม่นหมอนทอง
หมอนทอง
แม่นมันจะมีปลูกเพิ่มนี่อาจจะมีมูซันคิงแน่แล้วก็มีอ่ะนะ
ค่ะ
พวงมณี
ค่ะ
แล้วก็ก้านยาว
ก้านยาว
แม่นแล้วก็น้ำดำ
อ๋อ น้ำดำ
อ่าจะปลูกแม่นน้ำดำแล้วก็พวกอันน่ะ นวลทองจันทร์
ค่ะ
ก็บ่หลายหรอกบวชแนวละยี่สิบ สามสิบต้น
อืมก็คือปลูกแซมๆกันไปนะคะเพื่อจะพิสูจน์ว่ารสชาติแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเป็นยังไงแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ
เท่านั้น แม่นแซมๆกันไป แม่นแม่น แม่น
มีมีกี่รุ่นคะที่นี่ทุเรียน
ทุทุเรียนนี่มีอยู่
รุ่นแรกเลยกี่ปี
รุ่นแรกอายุสิบสี่ปี
ที่ปลูก สิบสี่ปี
แม่น รุ่นแรกอายุสิบสี่ปี
ค่ะ
แล้วก็มีรุ่นอ่าเจ็ดปี
อืมก็คือปลูกขยายเพิ่มเรื่อยๆ
แม่นแปลงนี่แหละแปลงแม่น
แปลงนี้เจ็ดปีนี้ให้ให้ลูกรุ่นที่สองแล้วก็แสดงว่าเขาเริ่มให้ผลผลิตตั้งแต่อายุห้าปีนะคะ
แม่น ห้าปีแม่นห้าปีเขายังบ่ได้เอาหลายพอมัน
ค่ะ
เขาก็ปล่อยไปให้มันอันนี้แน่ปีนี้เขาจะเสร็จต้นมันเตรียมต้นมันมาดีแน่แล้วก็
ก็ ค่ะ ก็คือทุกอย่างก็อยู่ที่การเตรียมต้นแล้วก็ความพร้อมของต้นนะคะ
แม่นแม่น
แต่หลักๆก็คือตอนนี้ให้ผลผลิต ให้ผลผลิตแทบจะทุกต้นแล้ว
แม่น ปีหน้าอาจจะอาจจะเยอะพอใบ
ค่ะ
ใบเราก็ยังดีนะดูใบดูอะไรก็แบบแบบตัดลูกก็
ใช่ใช่
เอาใบที่สองเลย
แต่เท่าที่มองดูนะคะ ต้นทุเรียนคือสมบูรณ์มาก สมบูรณ์แทบจะทุกต้นเลยขนาดแบกลูกอยู่นะคะ
แมนแมน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะคะว่าบรรยากาศตอนที่มีลูกค้าเข้ามาชิมในสวนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถามลูกค้ากันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ
โอเคครับ
กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาทานสดสดที่สวนเนี่ย จะเป็นกลุ่มลูกค้าประมาณไหนคะ
ส่วนร้ายจะเป็นลูกค้าแบบประจำของเราเคยกินเคยอย่างแม่แหละที่เขาที่มีสวน
ลูกค้าประจำ
และก็ลูกค้าทั่วไป
อืม ค่ะ
ลูกค้าทั่วไปและก็ จุดไปหอดระดับ อ่าพวกมีเงินนั่นแหละวันซาพอเนี่ยเขา
ค่ะ ก็คือจะเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามากิน
แมน แมน
ก็คือเขาน่าจะแบบว่าอ่าบอกกันปากต่อปากไหมคะว่าสวนนี้ก็คือทุเรียนอร่อยนะคุณภาพนะ
แมนปากต่อปาก แมน
แล้วก็เขาก็จะรู้จักกันโดยปากต่อปากนะคะ
แมนแล้วก็เบิ่งตามโซเชียล
อืมค่ะ
อ่าบางทีคนก็ไลฟ์สดเห็นมากก็มา
ค่ะ
ตามที่อันนี้เฮา
ก็คือมาตามสื่อโซเชียลด้วยก็มีนะคะ
แม่ แม่น
รู้จักจากปากต่อปากก็มีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ กลุ่มลูกค้าที่กำลังเข้ามาทานนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์แบบสดๆเลยนะคะ
ได้ได้ได้จ้าจ้า
ไปกันเลยค่ะ
ถาม
<laughs> สบายดี อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์แบบสดๆเลยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
สัมผัส ว่านะ
แซ่บบอ
ไปจะได้
สวนทุเรียนเพิ่นอยู่หลักซาวสี่เนาะ
แม่นหลักเซาซี
เอออยู่หลักซาวสี่เมืองบาเจียง
หลักเซาซี
มื้อนี้ มากินทุกๆปีเลยนี่ เป็นปีที่ปีที่สามแหละที่ได้มาชิมอยู่สวนเพิ่นเลย
รสชาติเป็นยังไงรสชาติ
รสชาติแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บ
โดยโดย
แหม
หวานหลาย
ละถ้าเทียบใช้หลายสวนเป็นจะไงก็เอานี่
โอ้ถือว่า น้ำหนาเลยสวนนี่ <laughs>
เนื้อเนื้อแบบแน่นๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวโชว์เมล็ดหน่อยได้ไหมคะ
พวกซีนพวกยังมันอันนี้บอเรื่องเม็ดเม็ดเด้เม็ดเออ
เม็ดแบบลีบมากเลยนะคะ
เม็ดลีบขนาดเลยนี่เม็ดน้อยๆพูใหญ่เลย
ถือว่าคุ้มมากนะคะ ได้ทานแบบเนื้อล้วนๆเลยนะคะ
แมน แมนแมนอ่า
เม็ดลีบมาก
เอาขอบใจ
แซ่บแพง
ง่ายจ้าเอาขอบใจ
เลยเลย
แซ่บแพงนะคะ
หลาย ขอบใจเด้อเจ้าลูกค้าประจำมากินตลอดเจ้าเจ้า
ค่ะ ที่เห็นด้านหลังตรงนี้เราก็คือเพิ่งจะตัดขึ้นมาใหม่
แมนเพิ่งจะเพิ่งมาตัดใหม่ครับตัวเมื่อวานครับตอนนี้เป็น เอ่อเอามารอออเดอร์ และก็มีออเดอร์ที่เอาไปแล้ว
อ๋อก็คือเราจะตัดวันต่อวัน
แมนวันต่อวันวันหนึ่งก็ประมาณต่ำสุดก็หกร้อย
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งเยอะๆก็ประมาณตันสองตันอยู่ประมาณนี้
อืมเราจะตัดทุกวันนะคะแล้วก็ตัดแก่นะคะ
แม่ ตัดแก่ครับ
นี่อันนี้ก็คือจะเป็น เป็นส่วนที่ตัดมารอลูกค้าเข้ามาทานที่ร้านด้วยแล้วก็จะมีลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาต่างหากนะคะ
แม่รอลูกค้า แม่น ลูกค้ากินแล้วลูกค้าก็ซื้อกลับบ้าน
อ่า
ครับ
ส่วนมากลูกค้าถ้าถ้ามาทานแล้วติดใจก็ซื้อติดมือติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่านี่ค่ะ
ครับ ลูกค้าซื้อเลยครับ
แก่จริงนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสดๆเลยนะคะ แซ่บ <laughs> แซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs> ลูกค้าประจำใช่ไหมคะ
แม่ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำมาทุกปีนะคะลูกค้าประจำมาทุกปี
มาถอดแบบจะไปเฮ็ดสวนตัวเอง
อืมอร่อยมากคุณภาพมากจนไปปลูกเองเลยนะคะ
มันเนื้อหลาย
ค่ะ มาดูเม็ดนะคะว่านี่เม็ดเล็กจริงนะคะ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมสวนนี้ถึงมีลูกค้าเข้ามาตลอดนะคะ
แม่ ลูกค้าจะมีประจำเลยครับ
มีลูกค้าเข้ามาต่อเนื่อง
แม่ลูกค้าแต่ละปีเขาจะโทรมาก่อนว่าสุกแล้วสุกสุกสุกแล้วบอขั้นสุกแล้วครับ เปิดสวนเข้ามา
โทรมาจองก่อนนะคะ
แม่
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะพี่สุภามีอะไรจะฝากหรือเปล่าคะ
เจ้ามิแต่อยากฝากถึงเนาะ ลูกค้าหรือว่าชาวต่างประเทศเนาะ
ค่ะ
ถ้าสนใจอยากมาสวนทุเรียนเนาะแม่นสวนเฮาจะตั้งอยู่อันน่ะ เมืองบาเจียงเนาะบ้านบ้านดงไล
ค่ะ
แขวงจำปาสักเจ้าในหลักสี่และก็มีเบอร์โทรเบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หก ห้า หก เจ็ด ห้า หก สี่
ขึ้นตามด้านล่างเลยนะคะ
แม่นตื่นตามล่างด้านล่าง แล้วก็มีเพจของเราครับ
ทักเข้ามาถามในเพจก่อนก็ได้นะคะ
จะให้ แม่
แล้วเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบนะคะว่าสวนเปิดวันไหนปิดวันไหนเวลาไหนนะคะ
ต่อ แม่นแม่นแม่น
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยมาลองนะคะ อยากจะสัมผัสกับทุเรียนสดๆทุเรียนคุณภาพแห่งสปป.ลาวนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่มาก็ มาลองมาสักครั้งแล้วจะติดใจนะคะ
แม่ ใจ จะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะ
จะ สบายดี สบายดี
ขอบคุณค่ะ